วันนี้ในอดีตบนอวกาศ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์นะครับ ย้อนกลับไปในปี 1990 นี่คือวันที่ถ่ายภาพโลกจากจุดที่ไกลที่สุดและเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Pale Blue Dot เรื่องเล่าอวกาศ ถ้าใครดูช่องอวกาศช่องวิทยาศาสตร์หลายๆช่องทุกคนจะต้องรู้จักภาพนี้ครับ Pale Blue Dot นี่คือภาพที่ยาน Voyager 1 นะครับ อยู่ระยะห่างจากโลกนะครับเลยดาวเสาร์ไปแล้ว อยู่และระยะห่างจากโลกประมาณ 6,000 ล้านกิโลเมตร แล้วก็ได้รับคำสั่งให้หันกลับมายังโลก นะฮะหันกล้องกลับมาแล้วก็ถ่ายภาพโลกส่งมายังโลกสักหนึ่งลูก นะฮะนี่เป็นโครงการ PR ระดับโลก <laughs> ของเจ้าของโครงการก็คือ คุณเอ็ดเวิร์ดซีสโตนนะครับที่เป็นเจ้าของโครงการ Voyager 1 นะครับเขาได้รับคำแนะนำจากคุณคาร์ลเซแกน นะฮะเป็นนักเขียนเป็นนักวิจารณ์เป็นนัก แบบทฤษฎีนะฮะชื่อดังมากๆคุณคาร์ลเซแกนเนี่ยไปเสนอกับคุณเอ็ดเวิร์ดซีสโตนบอกว่า ถ้าเราอยากจะมีข้อความประชาสัมพันธ์หรือชุดประชาสัมพันธ์ชุดหนึ่งที่จะเหมาะมากๆเลย กับวันวาเลนไทน์เนี่ยนะฮะถ้าเราจะมีข้อความประชาสัมพันธ์สักชุดหนึ่งที่เอาไว้ส่งให้มันเป็นข่าวฮือฮาไปทั่วโลกได้เราก็ควรจะสร้างภาพถ่ายชุดหนึ่งจาก Voyager ขึ้นมาคือตอนนี้ไม่รู้ Voyager มันถึงไหนแล้วนะครับแต่ให้มันหันกลับมาแล้วถ่ายโลกแล้วถ่ายมาเห็นจุดเล็กๆเราก็จะรู้สึกว่ามันน่าทึ่งแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณคาร์ลเซแกนนำเสนอกับคุณเอ็ดเวิร์ดซีสโตนแล้วคุณเอ็ดเวิร์ดซีสโตนก็ไปเสนอกับทีมงานนะครับบอกว่าเขาอยากได้แบบนี้นะครับ มีคณะทีมงานที่ดูแล Voyager 1 อยู่นะครับบอกว่าไม่เห็นด้วย เพราะว่าการหันกล้องกลับมานะครับ มันจะอยู่ในตำแหน่งที่รับแสงจากดวงอาทิตย์ นะฮะเพราะโลกก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ห่างจากดวงอาทิตย์มากพอหันกลับมาแล้วเนี่ยแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยอาจจะทำให้ระบบประมวลภาพของยานเนี่ยถูกแสงอาทิตย์ทำความเสียหายจนแก้คืนไม่ได้ นะครับ แต่มีคนหนึ่งที่เป็นทีมงานของ Voyager 1 ตอนนั้นแล้วพยายามที่จะช่วยให้ภารกิจนี้เกิดขึ้นจริงเพราะว่าเห็นความสำคัญต่อการประชาสัมพันธ์ Voyager 1 นั่นคือคุณริชาร์ด ทรูลี่ผู้บริหาร NASA นะครับเขาได้ลงมาจัดการคุยกับวิศวกรเลยว่าเฮ้ย มันก็น่าจะมีทางที่จะถ่ายได้บ้างเราอาจจะถ่ายออกมาแบบเฉียงๆนิดนึงเราไม่ได้เล็งตรงๆขนาดนั้นเพื่อที่ว่าตัวชุดประมวลภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เสียหายจากการโดนแสงอาทิตย์ก็ได้นะครับในที่สุดทีมงานก็สามารถหันกล้องกลับมานะครับแล้วก็ถ่ายภาพได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะฮะโลกของเราเนี่ยนะฮะอยู่ในระยะระนาบ เดียวกันกับดวงอาทิตย์ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ32องศานะครับ ถ้าเราถ่ายมาเนี่ยภาพ Pale Blue Dot เราก็จะเห็นเป็นเส้นแถบแสงขนาดใหญ่แล้วก็มีจุดเล็กๆสว่างเรืองรองอยู่เถิบออกมาหน่อยหนึ่งซึ่งขนาดของโลกเนี่ยเมื่อเทียบกับพิกเซลนะฮะพิกเซลของกล้อง Voyager เนี่ยนะฮะในปี 1970 กว่าๆเนี่ยนะฮะกล้องที่สามารถถ่ายภาพได้เนี่ยนะฮะพิกเซลไม่ละเอียดแน่นอนนะฮะพิกเซลแบบหยาบมากๆอ่ะโลกเนี่ยจึงเป็นจุดแสงที่อยู่มีขนาดแค่ 0.12 พิกเซลเท่านั้น ความคมชัดแทบไม่มีเลยครับเพราะว่ามันเล็กกว่า1พิกเซลอีกถ่ายภาพนี้เสร็จก็ส่งกลับมายังโลกแล้วคุณเอ็ดเวิร์ดซีสโตนก็เอาไป เผยแพร่เป็น ข้อความประชาสัมพันธ์ทำให้ทุกคนแบบหันมาสนใจว่าเฮ้ยเรามียานอวกาศดวงหนึ่งนะที่มันสามารถวิ่งออกไปแล้วตอนนี้มันจะกำลังจะออกนอกระบบสุริยะแล้วมันเลยดาวเสาร์ไปแล้วโอ้โหมันสุดยอดมากๆมันยังปฏิบัติงานได้ดีอยู่ตอนที่ Voyager 1 ถ่ายภาพ Pale Blue Dot นี้นะครับเขากำลังเคลื่อนที่ ห่างจากโลกด้วยความเร็ว 64,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วมากๆและทุกวันนี้ Voyager 1 ก็ออกนอกระบบสุริยะไปแล้วนะครับอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วนะฮะน่าจะไปถึงดาว M78 ที่มีอุลตร้าแมนอาศัยอยู่โอ้ไม่ใช่อันนั้น <laughs> ออกแนวเพ้อๆไปละ <laughs> โดยการเตรียมการในการถ่ายครั้งนี้นะครับต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ครับ 1990 ขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ Voyager 1 ต้องเตรียมตัวกันตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์เลย 1990 ซึ่งมันเป็นคิวที่ Voyager 1 จะต้องปฏิบัติงานพอดีนะครับคือมันเดินทางไประยะหนึ่งแล้วนะฮะเลยจากดาวเสาร์ไประยะหนึ่งแล้วแล้วมันก็พร้อมที่จะถ่ายดาวเนปจูนจากระยะไกลแล้วนะครับเขาก็เริ่มเลยนะฮะก็เริ่มจากอุ่นกล้องก่อน ใช้เทอร์โมอิเล็กทริกในยานนี่แหละทำให้ความร้อนของกล้องเนี่ยนะฮะอุ่นขึ้นเพื่อละลายน้ำแข็งที่เกาะอยู่บนชิ้นเลนส์ให้หมดเสร็จแล้วก็เริ่มการถ่ายทำครับโดยปฏิบัติงานตามปกติก่อนเลยถ่ายดาวเนปจูนก่อนแล้วก็ถ่ายดาวยูเรนัสนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาถ่ายดาวเสาร์นะฮะถ่ายดาวอังคารถ่ายดวงอาทิตย์ถ่ายดาวพฤหัสแล้วก็ค่อยถ่ายโลกนอกจากนี้ยังถ่ายภาพดาวศุกร์เอาไว้ด้วยนี่โดยภาพที่ถ่ายโลกนี้นะฮะเกิดขึ้นเมื่อเวลา 4:48 น.ของวันที่ 14 กุมภาพันธ์และไม่น่าเชื่อครับผมเพิ่งอ่านมาถึงตรงนี้ผมก็งงเหมือนกันว่าหลังจากถ่ายภาพชุดนี้เสร็จแล้วนะครับ 34 นาทีต่อมาครับยาน Voyager 1 ก็ปิดกล้อง แล้วก็ไม่มีพลังงานมากพอที่จะเปิดกล้องถ่ายอีกเลยครับ นี่คือภาพสุดท้ายเลยนะภาพชุดสุดท้าย ที่ถ่ายทั้งโลกและดาวดวงต่างๆเป็นการอำลาครั้งสุดท้ายเลยโอ้โห ต้องใช้เวลาจนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมปี 1990 ปีเดียวกัน ถึงจะได้ข้อมูลภาพทั้งหมดเนี่ยส่งกลับมายังโลก คุณคาร์ล เซแกนนะครับให้คำบรรยายของภาพ Pale Blue Dot เอาไว้ดังนี้ เป็นสำนวนของนักเขียนที่เขียนไว้ดีมาก เขาบอกว่า ดูจุดจุดนั้นสิ ที่ตรงนี้ นั่นคือบ้าน นั่นคือเรา ในนั้นคือทุกคนที่คุณรัก ทุกคนที่คุณรู้จัก ทุกคนที่คุณเคยได้ยิน มนุษย์ทุกคนที่เคยมีชีวิตอยู่ ใช้ชีวิตของพวกเขา ผลรวมของความสุขและความทุกข์ของเรา ศาสนาที่ไว้วางใจนับพัน อุดมการณ์และหลักคำสอนทางเศรษฐกิจ นักล่าและผู้รวบรวมทุกคน ฮีโร่และคนขี้ขลาดทุกคน ผู้สร้างและผู้ทำลายอารยธรรมทุกคน ราชาและชาวนาทุกคน คู่หนุ่มสาวที่รัก ทุกมารดาและพ่อ ลูกผู้มีความหวังทุกคน นักประดิษฐ์และนักสำรวจ ครูสอนศีลธรรมทุกคน นักการเมืองที่ทุจริตทุกคน ซุปเปอร์สตาร์ทุกคน ผู้นำสูงสุดทุกคน นักบุญและคนบาปทุกคน ในประวัติศาสตร์เผ่าพันธุ์มนุษย์ เราอาศัยอยู่ที่นั่น จุดเล็กๆที่เป็นเพียงฝุ่นผงที่ลอยอยู่ในรังสีของแสงแดด โอ้โห นี่คือชุดคำอธิบายภาพที่คมมากๆเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันวาเลนไทน์ปี 1990 เรื่องเล่าอวกาศ